สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน วันนี้คลิปนี้มัดรวมกันก็จะมีตัวเลขของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หลวงพี่แขก อาจารย์สายธารและ ปู่ลับตาเขาเรียกปู่ตาปู่ลับนะคะ ยังไงก็มาดูกันมี4สำนักมัดรวมกันนะคะ ตัวเลขจะปังจะแตกขนาดไหน4ตัวแตกอีกหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะคะ แอดก็จะไปไวๆนิดนึงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอ้าวปู่ลับ เรียกสั้นๆก็เป็นปู่ลับก็แล้วกันลาวพัฒนานะคะ ให้วิ่งรูดนะคะเลข3กับเลข5แต่สิ่งอื่นใดก็มีคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าเดาแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น มีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน ชอบก็ติดไว้นะคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย ปู่ลับนะคะ ปู่ลับให้ไว้วิ่งรูด3กับ5จับคู่ให้57351เป็นเลขวิน57351เอาไปวินเอานะคะ กลับไปกลับมา3ตัว3ชุด537 735เป็นตัวเดียวกันแต่ว่ากลับไปกลับมาเท่านั้นเองแล้วก็351 2ตัวเน้น37 35 51และ31 2ตัว75และ71อย่ามองข้ามนะคะ ตัวเลขเข้าบ่อยนะคะ บางท่านเขาเรียกชื่อเซียนหรือสำนักไม่ดังก็ไม่มอง แต่ตัวเลขก็เข้าบ่อยๆ เอ้า มาตามต่อตัวเลขอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ของเก่าให้ไว้นะคะ ของเก่าให้ไว้ที่ เลข3กับเลข2 3กับ2ผลรางวัลมา7480ไม่เข้านะคะมาตามของใหม่อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้ไว้ ลาวพัฒนา22ตุลาปี68ให้ไว้เลข4กับเลข3มองเห็นไหมคะ4กับ3นะคะ วิ่งกับรูดจับคู่ให้049 034และ124 4ตัว0034เอาไปวินเอานะคะ กลับไปกลับมาแล้วก็2ตัว4หาง49 34 24และ00เอาท่านใดที่ชื่นชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ หลายอาจารย์หลายสำนักเราไปพิจารณาดูเอานะคะ เอามาตามต่ออาจารย์สายธารนะคะ อาจารย์สายธารงวดก่อนเข้าไป4ตัวแตก4ตัวแตกแต่งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะ ก็พิจารณาดูเอาอย่างที่แอดเตือนก็คือถ้าแตกแล้วต้องระวังนิดนึง ถ้าแตกมากๆแล้วระวังนิดนึง แต่โอกาสก็มาได้ก็มีสูง แต่ว่าหลุดไปจริงๆนะคะ ของเก่าให้5กับ8ผลรางวัลมา7480มาที่เลข8อย่างเดียวนะคะ เลขวิ่งรูด เอามาดูของใหม่นะคะ อาจารย์สายธารให้วิ่งกับรูดลาวพัฒนา3กับ7เลข3กับเลข7จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้10 37 70และ36 17และ16 3ตัว3ชุด0 3 7 1 3 7และ1 3 6 4ตัว1ชุด1037ชอบไหมคะ อย่าลืมเอาไปวินเอานะคะสำหรับท่านที่รอและติดตามก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แอดก็จะไปไวๆหลายสำนัก แอดยังต้องอัดคลิปต่อเลยนะคะ เอาแคปหน้าจอได้เลยค่ะ มาตามต่อหลวงพี่แขกนะคะ หลวงพี่แขกลาวพัฒนานะคะ20 ตุลาปี 68 ของเก่าให้ไว้8กับ5เข้าไปที่เลข880มาตัวเลขวิ่งรูดเพราะผลรางวัลมา7480นะคะ เอามาตามของใหม่นะคะ ของเก่าก็เข้าไปที่เลข8วิ่งกับรูดลาวพัฒนา 22 ตุลาปี 68 หลวงพี่แขกวิ่งกับรูด7กับ3เลข7กับเลข3ชอบไหมคะ7กับ3จับคู่ให้3 7 1 0 3 6 7 0 3ตัว0 3 7และ1 3 7 4ตัว1 0 3 7ถ้าแบบนี้เน้นไปที่37นะคะ เอาแคปหน้าจอได้เลยหลวงพี่แขกก่อนหน้านี้เข้าไป4ตัวแตกงวดที่ผ่านมาก็คือเข้าแต่เลขวิ่งรูดไปที่เลข8นะคะเอาสำหรับท่านที่ติดตามรอนะคะ แคปหน้าจอได้เลย ท่านใดชื่นชอบก็ติดตามไว้ได้ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ตัวเลขย่อมมีเข้ามีหลุดทุกอาจารย์ แต่ว่าแต่ละอาจารย์ก็เข้าแตกบ่อยนะคะ เอาท้ายนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนทุกสำนักนะคะ ที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านแอดก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยขอให้มีเฮตอน สองทุ่มครึ่ง นะคะ ขอให้มีโชคร่วมกัน ขอให้เฮไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ